ก็ได้รับเกียรตินะครับมาแนะนำนะครับตัวสินค้านะครับซึ่งเป็นสินค้าใหม่นะครับของทางบริษัทสยามคูโบต้านะครับนั่นก็คือโดรนการเกษตรนะครับโดรนการเกษตรของทางสยามคูโบต้าเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นนะครับรุ่นเล็กสุดก็จะเป็นรุ่น T10 นะครับที่มีการออกแบบมาให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับแปลงนาเล็กๆเนาะนะครับก็ การบิน 1 ครั้งนะครับของรุ่น T10 เนี่ยนะครับน้ำ1ถังแล้วก็แบต1ก้อนเนี่ยนะครับจะสามารถทำงานได้นะครับ2ไร่นะครับต่อการขึ้นบิน 1 ครั้งนะครับก็ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 หัวฉีดนะครับก็จะเหมาะสมกับเกษตรกรที่นะครับทำงาน ไม่ได้เน้นรับจ้างมากนะครับก็ใช้งานของส่วนตัวนะครับและอีกหนึ่งรุ่นครับก็จะเป็นรุ่น T20 Pro นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกแบบมานะครับซึ่งมีการออกแบบนะครับหัวฉีดเนี่ยเป็นระบบหัวเจ็ตนะครับซึ่งหัวเจ็ตเนี่ยข้อดีนะครับก็คือละอองของน้ำนะครับที่ลงเนี่ยเราสามารถปรับ
ចង់ បាន
ระดับความละเอียดของละอองได้
ទិញ មិនមួយ
អឺ
จากที่รีโมทเลย
តែទិញ ចាំ រួចនេះ
นะครับ 5ระดับ
ទិញយក
นะครับไม่ต้องมาเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับสามารถปรับได้เองเลยนะครับก็อีกหนึ่งรุ่นครับวันนี้ที่เอามาให้กับทุกท่านได้รับชมนั่นก็คือรุ่น T30 ครับคือรุ่นนี้นะครับก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ เรียกว่ารุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็สามารถบรรจุสารได้30 ลิตรนะครับมีทั้งหมด16หัวฉีดนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับหัวสีส้มนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ทั้งหมดนะครับ6ใบนะครับ 6ชุดนะครับในการบิน
มัน យកគេជេ របស់ទេ
ចេះ បើណា
นะครับก็การบินเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ
នោះជេពោធឿង ជេអុយណា
នោះ
smooth แล้วก็ควบคุมง่ายนะครับ
បាននេះមកថងនេះ មកថងហើយ
បានទៅយក ណា
แล้วก็ ชุดรีโมทคอนโทรลนะครับชุดนี้นะครับ
អស់ហើយវ៉ា
អស់ បាក់ថេវ
สามารถควบคุม
ជីល
นะครับตัวโดรนเนี่ยไกลสุดได้ถึง2
ទេ តែជេ ថេវវិញណាមិញ
ហ៎
กิโลเมตร
ថែ
ថ
นะครับ
វិញ
េវវិញ
ในการควบคุมในการบินแต่ละครั้ง
ជីល ចូល មាន ច្រើនណា
นะครับแล้วก็ในรีโมทเนี่ยนะครับจะมีฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดของ
ជីលចូល ទៅយក តែ មើលគេ ដាក់ ឈុតនេះរួចទៅ យក គេ ជីល
ដោះទស្សនៈ
การบินนะครับโหมดวาดแปลงนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีการนะครับ
ឲ្យគេ យកទៅ ចូល
ทำการบินแบบโหมด auto ให้ดูนะครับซึ่งตอนนี้เราได้วาดแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราจะป้อนค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำนะครับที่เราต้องการฉีดต่อ1ไร่นะครับเราจะต้องการฉีดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความสูงในการบินนะครับเราจะล็อก auto ไว้เลยแล้วก็ ระยะแถวนะครับระยะแถวในการสไลด์ตัวนะฮะอันนี้เราก็จะตั้งค่านะครับต่างๆไว้เลยนะครับแล้วก็มีโหมด กับหัวงานนะครับเก็บหัวงานอัตโนมัติให้ด้วยนะครับสำหรับการบินแต่ละครั้งนะฮะ ตัวนี้นะครับจะมีชุดถังปุ๋ยนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับที่ จะมีให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้รับเลือกเอานะครับว่า ถ้าเกิดเป็นถังปุ๋ยเนี่ยนะครับก็จะสามารถนะครับเอาไปหว่านปุ๋ยเมล็ดนะครับที่ สามารถพ่นหว่านปุ๋ยได้นะครับแล้วก็ชุดที่ถังที่มากับตัวเนี่ยก็จะเป็นชุดถังน้ำนะครับพ่นสารนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นพ่นยาฆ่าหญ้าพ่นฮอร์โมนต่างๆนะครับตัวนี้สามารถพ่นได้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ1ก้อนเนี่ยนะครับของรุ่น T30 นะครับสามารถบินสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ15 นาทีนะฮะแล้วก็ เราจะมีการคำนวณในการบินนะครับ1ครั้งนะครับกับน้ำ1ถังเนี่ยนะครับเราจะคำนวณให้มันหมดพร้อมๆกันนะครับก็คือการขึ้นบิน1ครั้งนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าเราใช้น้ำอยู่ที่5 ลิตรนะครับการบิน1ครั้งจะได้อยู่ประมาณ6ไร่นะครับ ประมาณ6 นาทีในการทำงานนะครับก็วันหนึ่งเนี่ยสามารถทำงานได้เป็น100 ไร่เลยทีเดียวนะครับก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ทดลองบินนะครับ โหมด auto ให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ
แยกกันสอง โซนนะครับคือ โซนก็เรียกโซนเหนือโซนใต้
ตัวโดรนของคูโบต้าของเรานะครับจะมีเรดาร์นะครับการชน 360 องศานะครับไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวดิ่งนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวาง
យកទៅ ឆ្ងាយ ជឿន มันก็យកទៅ ឆ្ងាយเลยតែ
นะครับหรือว่า อะไรต่างๆที่อยู่ในรัศมี 20 เมตรเนี่ยนะครับเขาจะแจ้งเตือนมาที่รีโมททันทีว่า ตอนนี้มีสิ่งกีดขวางอยู่ใกล้ๆนะครับให้เราระวังนะครับแล้วเขาจะหยุดการทำงานทันทีในระยะ 5 เมตรนะครับเราไม่สามารถที่จะดันเขาเข้าไปต่อได้เลยนะครับ
លើឡៃ
ทำได้อย่างเดียวก็คือถอยหลังออกนะฮะ อันนี้เราจะบินโหมด auto นะครับซึ่งเป็นการเซตค่าไว้ต่างๆนะครับอย่างที่บอกคือเซตค่าน้ำว่า1ไร่เนี่ยเราจะใช้น้ำกี่ลิตรแล้วก็ความสูงเท่าไหร่นะครับระยะแถวในการบินกี่เมตรนะครับแล้วก็ สั่งบิน auto โดยเราไม่ต้องไปควบคุมต่างๆนะครับเราสามารถสั่ง auto จากรีโมทได้เลยนะครับโดยขึ้นบินเองนะครับไม่ได้จับรีโมทนะครับดูจากรีโมทได้เลยนะครับ
ลำดับก็ขอประชาสัมพันธ์อีกก็คือเกี่ยวกับการตำข้าวโบราณที่พวกเราได้
อันนี้คือการทำงานนะครับก็
อยู่และได้รู้จักมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายที่พวกเราได้
จะนะครับแบ่งเป็น
ประกอบอาชีพหลังจากที่ฤดูการเก็บเกี่ยวก็คือจะมีการ
ถ้าเกิดการพ่นสารเนี่ยนะครับ ถ้าำหมดตรงไหนนะครับเขาจะจำจุดน้ำหมดให้นะครับ
เพื่อที่จะเอาข้าวสาร มาหุงหาอาหาร
เวลาเรา กลับมาที่บ้านหมายถึงกลับมาที่จุดสตาร์ทนะครับ
ให้ลูกให้หลานได้กิน ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการสาธิต
เราเติมน้ำเสร็จ นะครับเราสามารถสั่งให้เขากลับไปจุดที่น้ำหมดได้เลยทันที
การตำข้าวเปลือก จำนวนในการแข่งขันก็แบ่งออกเป็นสองโซน
นะฮะ
ก็มีโซนใต้กับโซนเหนือ ก็จำนวนเรามีอยู่สองโซนในส่วนของเราตำบลก็จะเป็นส่งเสริมสุขภาพ
นะ สำหรับตัว โดรนของคูโบต้าของเรานะครับ
ตำบล
ก็มีการรับประกันสินค้าให้ด้วยที่
มีอยู่สอง
1 ปีนะครับ
โปรแกรมด้วยกันก็แบ่งเป็นสามโซน
แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แถมให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเกษตรกรที่
สำหรับการแข่งขันในวันนี้ก็คือใช้เวลา
ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับในการใช้งานเนาะ นะครับ บางคนอาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับ
ประมาณ 10 นาที
ไปใช้งานอาจจะมีเกิดอุบัติเหตุบ้างนะครับเราก็มีการรับประกันในตัวสินค้าให้เนาะ
10 นาทีในการตำและเอาข้าว มาชั่งน้ำหนัก ดูปริมาณว่าทีมไหนจะได้ปริมาณเยอะกว่า
อาจารย์นะครับ อันนี้คืออาจารย์จากทางศูนย์บริการจากสยามคูโบต้านะครับ
ทีมนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ
ครับผม
ในการแข่งขันของการตำข้าวอันนี้คือกำหนดการคร่าวๆเมื่อหลังจากพิธีการของการแข่งขันตำข้าวเสร็จก็จะเป็นการ
ก็ ในขั้นตอนการซื้อโดรนนะครับเราก็จะมี สอนให้นะครับ2 วันนะครับเราก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเลยครับ นะครับก็จะมี เวลาให้2วันนะครับแล้วก็แต่ว่า
วิ่งกระสอบ
เวลาในการปรึกษาเราจะมีให้ตลอดนะครับเราสามารถโทรติดต่อได้
วิ่งกระสอบก็เป็นทีมละ 6ท่าน ก็แบ่งเป็นโซนใต้โซนเหนือเหมือนเดิม
และข้อดีของคูโบต้าของเรานะครับโดรนคูโบต้าของเรานะครับ
ก็ให้
จะมี
ผู้ที่จะทำการแข่งขันเตรียมความพร้อมของแต่ละทีมให้พร้อม
ช่างบริการในพื้นที่นะครับสามารถเรียกได้นะครับ
เพราะด้วยเวลาที่พวกเรามีจำกัดก็ต้อง ทำตาม เวลาที่จำกัดมาก็มีก็แจ้งให้แต่ละทีมได้เตรียม ผู้เข้าร่วมแข่งขัน
ครับก็ อันนี้จะเป็นการสาธิตสั่งงานนะครับ
ให้พร้อม การวิ่งกระสอบก็วิ่ง
ในโหมด auto ต่างๆแล้วก็
เหมือนวิ่งผลัด
สมมุติว่าเราบินเสร็จนะครับ อันนี้คือจะกดให้เขากลับมาบ้านเองโดยอัตโนมัตินะครับ
ฝั่งละ 3คน ทีมละ6 คน
โดยกดที่ปุ่ม Return to Home นะฮะเขาก็จะกลับมาที่จุดที่เขาขึ้นเมื่อกี้นะครับโดยที่เราไม่ต้อง
ก็จะแจ้ง ให้ผู้แข่งขันได้ทราบ แต่ละทีมเตรียม
เรียกเขาเลยนะครับ
ให้
อันนี้
ผู้แข่งขันให้พร้อมด้วยสำหรับ
ที่เรา นะครับ
ผู้เข้าร่วมในข้อเสร็จได้จากการเข้าร่วมแข่งขัน สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มาวันนี้ก็ได้รับความหัวหน้าเกษตร
มาจุดนะครับในครั้งต่อไปนะครับ
จังหวัด
ที่เราจะไป
บุรีรัมย์ที่ท่านได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการรณรงค์ใช้กรดตอซา
บริการแปลงนี้นะครับ เราสามารถ ตั้งในจุดสามารถ mark จุดเดิมไว้ได้นะครับ
ประโยชน์ของการ ใช้กรดตอซามีอะไร
แปลงเดิมนะครับแปลงเดิมเราจะ ยังล็อกไว้นะครับ
บ้างท่านก็ได้รับรู้
ในเครื่องในโปรแกรมนะครับ
และมีการเผย
ซึ่งไปครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเรามีลูกค้า10ราย
และหมดการสาธิต ก็มีผู้เข้าร่วม
เรากำหนดไว้เลยครับรายที่1 2 3 4นะครับ
ในวันนี้ก็จำนวน
จุดเดิมคือบินเหมือนเดิมครับ
ครับผม
100 กว่าท่านด้วยกัน
ก็คือในโหมด auto นะครับ สามารถล็อกแปลงที่เราวาดไว้ด้วยในรีโมทได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราบินเสร็จในรอบแรก
ก็ขอขอบคุณบริษัทสยามคูโบต้าที่
รอบที่ 2 ลูกค้าอยากให้ไปบินในแปลงเดิมเนี้ยครับ เราสามารถดึงข้อมูลจากในรีโมทออกมา
เป็น เจ้าภาพหลักในการจัดงาน
แล้วก็ อัดค่าข้อมูล
ในครั้งนี้
ในการบินเข้าไปที่ตัวโดรนแล้วก็บินได้เลยครับ
และมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้โดรน
ไม่ต้องวาดแปลงอีกรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้คือจุดเด่นของ
สาธิตของการใช้โดรนในการ
โดรนจากคูโบต้าของเรานะครับ
ครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่
หว่านปุ๋ย
ให้บริการกับกลุ่มลูกค้าของตัวเองในพื้นที่นะครับ
ตามใบ อีกครั้งหนึ่ง
โปรแกรมนี้จะมีประโยชน์มากครับสำหรับ
ก็เป็นทางเลือกของ
ของเรานะครับ
ใช่ครับ
พี่น้องเกษตรกรเรา
เดี๋ยว
พี่ไปเซ็น
แล้วเคยรู้กูอย่างที่ยังกูออกจากตัวรู้ปรำเซน
โอเคครับ ตอนนี้นะของคูโบต้าก็นะครับ
เออ
แต่ที่ได้ทั้ง
หมดเวลาในการนำเสนอครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ
บ้าน
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ